สวัสดีค่ะ พี่พลอยจาก Flying Ticket ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนทุกคนคัดหนังสือรับรองบริษัท จากเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือว่า DBD ด้วยตัวเองนะคะ จะทำผ่านมือถือก็ได้หรือว่าทำผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย จริงๆแล้วอ่ะพี่พลอยเคยทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นสมัยเมื่อนานแล้ว ตอนนั้นเว็บไซต์ของเขาอะถ้าเกิดว่ามาทำในโครมอะมันยังไม่ค่อยเสถียรค่ะ พี่พลอยก็เลยแนะนำให้ทำใน Explorer แต่ว่าณปัจจุบันอะเว็บไซต์ของเขาอะได้พัฒนาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำใน Google Chrome ได้แล้ว แล้วมันก็พี่พลอยว่ามันมองง่ายกว่าแบบว่าดูง่ายดูสะดวกกว่านะคะ ก็เลยมาทำคลิปใหม่สอนให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการอย่างเราๆนะคะจำเป็นมากที่จะต้องใช้หนังสือรับรองบริษัทอยู่บ่อยๆเนาะไม่ว่าเราจะ ปิดงบบัญชีหรือว่า จะไปยื่นเอกสารขอสินเชื่อขออะไรก็ตามนะคะ มันจะต้องใช้หนังสือรับรองบริษัท ซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็จะจำกัดอายุเนาะว่าไม่เกิน 3 เดือนบ้าง ไม่เกิน 6 เดือนบ้าง ไม่เกิน 1 ปีบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องขอบ่อยต้องอัปเดตอยู่บ่อยๆ ก็เลยคิดว่ามันจำเป็นเนาะสำหรับผู้ประกอบการทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถไปขอได้นะคะ ที่ธนาคารทุกๆธนาคารเลย เพียงแต่ว่าพี่พลอยเคยไปถามแล้วราคามันค่อนข้างแพงมากพี่พลอยจำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่อ่ะแต่มันแพงอ่ะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเรามาคัดเองจากในเว็บไซต์ของเขาจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะทำเองนะคะ หรือว่ามีกำลังทรัพย์พอที่จะจ่ายได้เนี่ยก็สามารถไปขอได้ค่ะกับธนาคารทุกๆที่เลยนะคะ เขาก็จะออกให้เราได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินแบบพี่พลอยนะคะ ก็สามารถทำตามในคลิปตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากจบคลิปแล้วนะคะ ใครที่สงสัยตรงไหนอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ต้อง โทรมาถามพี่พลอยนะคะ โทรไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขามี call center ค่ะ ที่เบอร์ 1570 นะคะ ก็กดโทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย และเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ จะทำในคอมพิวเตอร์หรือว่าทำในมือถือก็ได้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ของ DBD ตามนี้เลยค่ะ เราจะเห็นหัวข้อคำว่าบริการออนไลน์นะคะ เอาเมาส์ไปคลิกค่ะ จะเจอหัวข้อการบริการข้อมูลธุรกิจนะคะ ให้เราเลือกขอหนังสือรับรองคัดสำเนาค่ะ ให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ user password เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะพาเรามาที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้เราเลือกคำว่าหนังสือรับรอง และกดคำว่าถัดไปค่ะ ให้เราใส่หมายเลขนิติบุคคลลงไปตรงช่องนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาค่ะว่าชื่อบริษัท Flying Ticket จำกัด ยังดำเนินกิจการอยู่แบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดเลือกเข้าไปค่ะ กดถัดไปค่ะ ในหนังสือรับรองบริษัทที่เราขอไปนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยรายชื่อกรรมการจำนวนหรือชื่อกรรมการลงชื่อผูกพันบริษัท ทุนจดทะเบียนที่ตั้งสำนักงานใหญ่วัตถุประสงค์นะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็จะอยู่ในราคา 200 บาท พี่พลอยก็จะแบบแนะนำให้ทำเองผ่านเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมันจะถูกกว่า หรือว่าเราสามารถไปขอได้ที่ธนาคารนะคะ ธนาคารเขาก็สามารถคัดให้เราได้แต่ว่าราคามันจะแพงกว่ากันเยอะมากๆค่ะ กดถัดไปนะคะ แล้วก็ระบุเลือกเป็นชำระด้วยเงินสดค่ะ ใส่ชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกรูปแบบการจัดส่งนะคะ ก็จะมีแบบรับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีแบบส่ง EMS มี ให้พนักงานจัดส่ง หรือว่าเราจะไปรับด้วยตัวเองที่สำนักงานก็ได้ หรือว่าจะรับที่ธนาคารก็ได้นะคะ อันนี้พี่พลอยจะเลือกแบบเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็กดเลือกไปค่ะ ก็จะมีข้อความสีแดงๆขึ้นมานะคะ เป็นข้อควรทราบ เขาก็จะแจ้งวิธีการดาวน์โหลดไฟล์นะคะ ว่าจะต้องเข้าไปที่เมนูไหนทำยังไงนะคะ เราก็อ่านทำความเข้าใจตรงนี้ค่ะก่อนที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์นะคะ ก็ต้องไปชำระเงินก่อนค่ะ เขาก็จะมีธนาคารขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะสะดวกชำระที่ธนาคารไหนนะคะ จะไปที่ชำระที่เคาน์เตอร์ก็ได้ หรือว่าจะชำระผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็ได้นะคะ เมื่อกดเลือกธนาคารที่เราต้องการแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าบันทึกสำเร็จค่ะ ก็ให้เรากดโอเคมันก็จะขึ้นมาว่าเสร็จสิ้นรายการนะคะ แล้วก็จะมีเลขคำขอขึ้นมาค่ะ ให้เราสังเกตตรงแถบสีเขียวๆนะคะ เขาจะให้เราปริ้นใบเปอินค่ะ เราก็กดเข้าไปค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยค่ะ เมื่อเราชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปที่หน้าเดิมค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันมีแถบสีม่วงๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คลิกติดตามสถานะค่ะ มันก็จะขึ้นว่าจัดส่งเอกสารแล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เราก็จะเห็นแถบสีฟ้าๆนะคะ เราก็ดาวน์โหลดหนังสือรับรองของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นสำหรับพิมพ์ใบเสร็จ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้หนังสือรับรองบริษัทฉบับอัปเดตแล้วค่ะ
จะดีไหมคะ ถ้าคุณมี Travel Agency เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบฟรีๆนะคะ ติดขัดตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ไม่ต้องไปนั่งงงคนเดียวค่ะ เอามาให้พี่พลอยช่วยหาคำตอบนะคะ แค่กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้นะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมีปัญหาสงสัยอะไรเราจะได้ตามหากันได้ง่าย ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ